จังหวัดพัทลุงครับได้มีการจัดกิจกรรม Kick Off วันดินโลกของจังหวัดพัทลุงประจำปี 2566 โดยร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็จิตอาสาครับ เป็นจิตอาสาพระราชทานนะครับในการประกาศเจตนารมณ์การดูแลรักษาดิน และการจัดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ตลอดจนเป็นการฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรมโดยมีนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นที่บริเวณศาลาหมู่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านดอนแบกตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงครับ และก็นอกจากนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้ร่วมกันนะครับในการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างของดินนะครับที่บริเวณคลองเลียบทางรถไฟด้วย กิจกรรมดังกล่าวครับก็มีส่วนราชการนะครับทั้งรัฐวิสาหกิจนายอำเภอทุกองค์กรหรือว่าอำเภอทุกอำเภอนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งทุกภาคส่วนของจังหวัดพัทลุงครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับในการดูแลรักษาดินต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2566 และปี 2567 เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์และพลังในการสนับสนุนการรณรงค์ในการร่วมกันดูแลรักษาดินและน้ำอย่างเหมาะสมไม่ให้เกิดความเสื่อมโทรมและก็เพื่อเป็นประโยชน์ของทุกคนในชาติรวมถึงเพื่อโลกของเราด้วยครับ